นี่ครับมาเบิ่งปลาครับนี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ บางส่วนเท่านั้น ที่ได้บันทึกภาพไว้ มีอีกหลายๆคนนะครับ ที่ได้ บักหลายเลยครับหนองสิมน้ำคำใหญ่ปีนี้นะครับ เอาขึ้นเครื่องแขนคนโอ้ย เตรียมรถ ครับ โอ้ นี่ครับทีมงานมันมืออาชีพครับ
หน่อยๆมันมู่มัน
อัน
มืออาชีพเนาะ
มืออาชีพครับของแท้เลยครับ
ให้แล้วนะ
โอ้
ผมอะไรผมเลยทำงาน
ยอดครับ จะปลาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ
คนเดียววันนี้คนเดียวครับ
โอ้
ผมคนเดียว
ถามถามไม่ไงใส่แหแบบไหน เข่า
แค่สาม สามเอ็นสามห้าสี่สิบนี่แหละ
หกเส้น
หกเส้นเจ็ดเส้น
เส้นเจ็ดเส้นฟัง
มันอยู่กับจังหวะ
การห้าวแหนั่นนี่ คนดึงพื้นพื้นปลามันก็ดี
ปลาตำตึงๆนั่นถ้าว่าเป็นของพวกเขา
ฟังได้สามตัว
มันนอนมีไว้เรียนด้วยอันนี้ประเด็นเรามันนอนผม
หันมาทางฟังว่าเด็กเขี่ย ว่าเด็กตู่เลยครับ
ได้จะหิ้ม
ว่าหันมาทางนี้ว่าทางนี้ว่าถึง
เขาก็กี่ไหลเลย
ปานไม่ป่า
เพิ่งโอ้ในกระมังอีกในนี่รวมๆแล้ว ประมาณเท่าไหร่นี่ปลาคุณน้ำหนักครับเฉลี่ยแล้ว
ห้าสิบหกสิบโล
ร้อยสิบหกสิบโลเนาะ โอ้อันมามาจากทางไหนก่อนครับ
อาสมา
อาสมาดเหรอครับ
ปลาไนปลาไนปลาไนนาตลาดบอก
ครับ
นาตลาดอาสมาไปถามเลยว่าตัวตัวเงี้ยน
ครับ
มันว่าปลาไนว่า
อ๋อครับครับครับป๋านายเนาะป๋านายอาสมาดพร้อมทีมงานเนาะครับเนาะมาทำงานกันเนาะ ครับผม
ว่าให้ไทยแขก
กินกัน
ครับครับอ๋อครับขอบคุณครับ
อันนี้รูปหน้าเพิ่นว่า